ม
จะไปขายติดตลาด
แล้วเขาเวลาเขาไปไหว้อะ
ไปต้นนั้นแบบแซ่บ
เวลาเขาไปไหว้ใช่ไหมแทนที่เขาจะใช้นี่ลูกหนึ่งสามสิบบาท
อืม อืม
ก็ใช้นี่ ตรงหนึ่ง
อืมครับ
สิบบาท
สิบบาทก็เป็นการประหยัด
เขาก็อย่างเขามีหน้ามีมีหิ้งที่ต้องไหว้สิบหิ้งอย่างเงี้ย
อืม
เมื่อก่อนก็ต้องซื้ออย่างเงี้ย
อืมสิบลูก
สิบลูก แต่นี้เขาซื้อนี้สิบลูกแต่
ความแบบนี้เขาก็ไว้ได้อยู่
อืม
ลดลง นี่ก็ทำสำหรับไหว้ภาคกลางอ่ะถ้าเป็นภาคกลางเขาใช้ขนมเข่งนี้
อืม อืม
แต่ว่าภาคใต้เรานั้นจีนแท้
ตัวจีนแท้ต้องแบบนะ
ใช่
จีนแท้มันหลักเรา แปะกล้วยก็แพง
ใช่
แปะกล้วยปกติข้อมันแพงอยู่แล้ว
อืม จะลองใส่เม็ดบัวแต่ว่าเม็ดบัวมัน มัน มันสีมันไม่สวย พี่ยีก็เลยใส่แต่กล้วย
ใครรู้ไหมคุณสลินนา
ไปตั้งที่บ้าน
เสกสกล
โบราณ
อีสาน ตอนนี้ต้องเรียกว่าแรมโบ้ข้างใจ
อื ม
แบบประยุกต์เหรอแบบประยุกต์เออลูกค้าต้องการแบบประยุกต์เยอะมา
ใช้มันตัวว่าแบบนู้น
มันทุกมันมันไม่ทุกว่าไม่หรอก
มันกินได้ว่า
มัน
แต่แปะกล้วยเพลงนะ
ใช่เลยน้องกินดู
มะพร้าวอ่อนแปะกล้วย
แต่กล้วยมะพร้าวอ่อนจะพูดง่ายกว่า
เออรวยได้เนาะ
เดี๋ยวเรากันนี่ กิน ปิดตาก่อนไปร่องไปใต้กัน มันแค่แต่ว่าพวกนี้มันเกรง มันเกรงกันที่คนคนมันแบบมันทำป้มมาตั้มแม่กับกู
มามึงเนี่ยจากตาคืออีกวางกับกูธรรมชาติว่าเพื่อน
มา ไปลองปฏิกันคือไม่อยากล้างปงใช่ไหม
เต็มเลย
ได้เดี๋ยว
อ๋อนี่นี่ก็ได้แต่ตอนนู้นเลยนะตอนหลัง
เป็นจะได้เป็นแรงไงจะได้เนี่ย